สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม Season Studio กันอีกเช่นเคยสำหรับคลิปนี้ครับเราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยไปดู 10 เกมมือถือฟอร์มยักษ์น่าเล่นที่จะเปิดให้เล่นกันภายในปี 2021 นะซึ่งก็ต้องบอกเลยครับว่าปีนี้เกมดีๆรอเข้าคิวให้เราได้เล่นกันเพียบและสำหรับคลิปนี้ครับก็อาจจะพูดถึงไม่หมดนะก็ต้องขออภัยแฟนเกมมาณที่นี้ด้วยยังไงก็อาจจะมี EP 2 กันต่อนะครับส่วนจะมีเกมอะไรกันบ้างที่เกมเมอร์ให้ความสนใจครับก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆของช่อง Season Studio กันด้วยนะครับ เปิดมาด้วยเกมดังที่หลายๆคนรอคอยกันเลยครับกับเกม Apex Legends Mobile ล่าสุดทาง EA ก็เตรียมเปิดเกมเวอร์ชั่นมือถืออย่างเป็นทางการแล้วครับพร้อมให้เกมเมอร์เนี่ยได้เข้าไปทดสอบในรอบ Regional Beta กันแล้วโดยเวอร์ชันมือถือนี้ยังคงแนวแอคชั่นเอาตัวรอดแบบ Battle Royale ในรูปแบบทีมเช่นเดิมครับแล้วก็มาพร้อมกับมุมกล้อง FPS ผสมผสานกับการใช้งานฮีโร่ที่ใช้ skill ที่แตกต่างกันออกไปเช่นเดียวกับต้นฉบับของ PC และคอนโซลกันเลยครับและตัวเกมเนี่ยก็จะมีการปรับปรุงพวกกราฟิกแล้วก็ gameplay ให้เหมาะกับการเล่นบนมือถือมากยิ่งขึ้นแบบไม่เสียอรรถรสกันอีกด้วยนอกจากนี้ Apex Legends Mobile เนี่ยจะเป็นเวอร์ชั่นแยกออกมาอย่างชัดเจนครับและจะไม่สามารถเล่น cross-platform กับเวอร์ชันอื่นๆได้แต่ก็ยังเปิดให้เล่นฟรีกันอยู่พร้อมวางขาย Battle Pass เช่นเดิมครับยังไงสาวกเกม FPS ก็อดใจรอกันเอาไว้ได้เลย ต่อไปมาดูเกมจากค่ายยักษ์ใหญ่อย่าง LINE Games กันบ้างครับกับเกม Undecember โดยเกมนี้จะมาในแนว RPG สไตล์ Hack and Slash นะครับที่มีกลิ่นอายคล้ายกับเกมดังอย่าง Diablo เลยนะโดยตัวเกมเนี่ยจะมาพร้อมกับงานภาพกราฟิกที่พัฒนาด้วยขุมพลังของ Unreal Engine 4 ที่พวกท่วงท่า skill action ต่างๆเนี่ยทำออกมาได้โคตรสวยมากๆเลยละครับนอกจากนี้ยังรวมระบบเด่นๆที่น่าสนใจไว้มากมายนะทั้งระบบการเล่นแบบ Co-op dungeon ปาร์ตี้การปรับแต่งตัวละครก็มีกันครบซึ่งตัวเกมมีแผนจะเปิดให้เล่นแบบ cross platform กันด้วยครับระหว่าง PC และก็ mobile ในไตรมาสที่ 4 ของปีนี้ครับยังไงอดใจรอติดตามกันเอาไว้ได้เลยกับ Undecember มาต่อกันอีกเกมหนึ่งแนว Battle Royale ยอดฮิตอย่าง PUBG New State นะครับ เรียกได้ว่าใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะครับสำหรับเกมจาก PUBG Studio ที่ตอนนี้ยอดลงทะเบียนพุ่งทะลุไปกว่า 10 ล้าน ID เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยในรอบนี้เนี่ยจะมาในแนว Action Survival Style Battle Royale เช่นเคยครับ แต่ว่าทางด้านภาพกราฟิกนั้นต้องบอกว่ากินขาดมากๆ ซึ่งตอนนี้ตัวเกมก็เปิดรอบ Alpha Test ในฝั่งของอเมริกาประมาณวันที่ 12 มิถุนายนนี้ครับ ใครที่สนใจก็ลองมุดไปลงทะเบียนเผื่อฟลุกกันได้ครับ พอดูทีท่าแล้ว test ของไทยเนี่ยน่าจะอีกนานเลยล่ะครับ ต่อไปเป็นเกม Seven Knights จากค่าย Netmarble นะครับ เกม MMORPG ที่หลายคนรอคอยเช่นกันนะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยมีการอัปเดตความคืบหน้าของตัวเกมมาแล้วครับ โดยในภาคนี้จะขนบรรดาฮีโร่ต่างๆมาครบทุกตัวเลย แต่จะแตกต่างจากเดิมตรงที่ทาง Netmarble เนี่ยพยายามจะใส่ความเป็น MMORPG เข้าไปครับ แล้วก็เพิ่มเรื่องราวที่เป็นสไตล์เฉพาะตัวเข้าไปมากขึ้น รวมถึงเพิ่มคุณภาพของงานกราฟิกให้สวยงามอลังการกว่าเดิมครับ ส่วนจะได้เล่นเมื่อไหร่ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกทีนะครับ มาดูกันต่อกับอีกหนึ่งเกม MMORPG เปิดโลกจาก Sandbox Interactive ครับ กับเกม Albion Online หลังจากเปิดให้บริการมาเป็นเวลามากกว่า 4 ปีทั้งบน PC และก็มือถือ ในที่สุดก็ได้เตรียมเปิดให้บริการเวอร์ชันมือถืออย่างเป็นทางการกันแล้วครับ โดยตัวเกมเนี่ยจะให้อิสระกับเรา ซึ่งหากใครที่เป็นแฟนเกมออนไลน์ยุคคลาสสิกเนี่ยที่ไม่ต้องการความเร่งรีบกับการเล่นบอกได้เลยว่าเกมนี้เหมาะกับคุณอย่างมากเลยล่ะครับเพราะตัวเกมชูโรงด้วยระบบการต่อสู้ที่เรียบง่าย มีโหมดการเล่นหลากหลายรูปแบบทั้ง PVE PVP ไปจนถึง Guild War กันเลย อีกทั้งยังมีกิจกรรมอื่นๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำการเกษตร ตกปลาชิลๆก็มีมาให้ทำกันด้วยครับ ซึ่งใครที่สนใจเกมนี้ครับ ก็สามารถลงทะเบียนล่วงหน้ารอกันไว้ได้แล้วครับ งานนี้ลง store ไทยกันด้วยครับ ต่อไปเป็นเกม Battle Royale อีกเกมหนึ่งครับ กับเกม Final Fantasy VII The First Soldier เกมนี้เป็นของ Square Enix ส่งเข้าประกวดครับ โดยตัวเกมเนี่ยจะมาในแนวแอคชั่นเอาตัวรอดที่ต้องย้อนกลับไปยัง 30 ปีก่อนเหตุการณ์ในเกมภาคหลัก ซึ่งเราจะได้รับบทเป็นทหารของหน่วย Soldier ครับ มือใหม่ใน Project Zero ที่ต้องมาฝึกฝนทักษะการเอาตัวรอดทั้งการใช้อาวุธ skill เวทมนต์ด้วยการเข้าห้ำหั่นกัน โดยตอนนี้ทาง Square Enix ก็ได้ประกาศเปิดให้ทดลองเล่นรอบ Regional Closed Beta ภายในเดือนมิถุนายนนี้ครับ ในของอเมริกาและก็ญี่ปุ่นนะ ซึ่งล่าสุดก็ได้เปิดให้ลงทะเบียนเพื่อลุ้นรับสิทธิ์ทดลองในครั้งนี้ด้วย ยังไงคอเกมแนว Battle Royale กับแฟน Final Fantasy เนี่ยก็เตรียมรอกันไว้ได้เลยครับ เรียกได้ว่าแนว FPS มาทำตลาดบนมือถือกันหมดเลยก็ว่าได้ครับ จึงขาดเกมนี้ไปไม่ได้ครับ กับเกม Valorant Mobile ล่าสุด Riot Games ก็คอนเฟิร์มออกมาครับว่าจะเปิดแน่ๆภายในปีนี้ครับ และตอนนี้เนี่ยกำลังพัฒนาเพื่อให้เปิดทันกำหนดครับ โดยทางทีมผู้พัฒนาเนี่ยยังคงซุ่มดูสถานการณ์ของตลาดเกมมือถือกันอยู่แล้วครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเปิดทดสอบให้เราได้เล่นกันราวๆปลายปีนี้แน่นอน ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงหรือมีความคืบหน้าเกี่ยวกับตัวเกมยังไงครับ ทางเราจะมาอัปเดตเพิ่มแน่นอนครับ ต่อไปเรียกได้ว่าคงไม่พูดถึงเกมนี้เลยไม่ได้ครับ กับเกม Devil May Cry Pinnacle of Combat ล่าสุดก็ได้ประกาศเตรียมเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการกันแล้วครับสำหรับเกมแนวแอคชั่น RPG บนมือถือที่ได้ลิขสิทธิ์แท้มาจาก Capcom โดยตัวเกมเนี่ยเต็มไปด้วยรูปแบบการเล่นที่เราน่าจะคุ้นเคยกันทั้งนั้นเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการกระโดดหลบสวนกลับ หรือจะเป็นการคอมโบกลางอากาศ อีกทั้งยังนำเรื่องราวตัวละครแล้วก็บอสภายในซีรีส์ของเกม Devil May Cry เนี่ยมาให้เราได้เพลิดเพลินกันอีกด้วย โดยจะเปิดให้มันกันวันที่ 11 มิถุนายนที่จะถึงนี้กันแล้วนะครับ เตรียมรอกันไว้ได้เลย มาดูกันที่เกมจาก IP ในตำนานกันบ้างครับ กับเกม Ragnarok Next Generation เกม 3D MMORPG จาก IP ชื่อดังอย่าง Ragnarok Online ครับ ที่ในครั้งนี้ต้องบอกได้เลยว่ากลับมาสมภาคภูมิมากๆ โดยตัวเกมได้รับลิขสิทธิ์แท้มาโดยตรงเลยนะ ทำให้ทุกอย่างเนี่ยถูกพัฒนาออกมาได้ตรงคอนเซปต์อย่างมากเลย ทั้งบรรยากาศดนตรีประกอบ มอนสเตอร์ ระบบการอัปเกรด status ไปจนถึงระบบคลาสภายในเกมเนี่ยก็ต้องบอกได้เลยว่าเหมือนของเดิมเกือบจะ 100%ส่วนงานภาพกราฟิกและการควบคุมการเล่นต่างๆเนี่ยจะมีการพัฒนาให้เหมาะกับการเล่นในยุคใหม่มากยิ่งขึ้นครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยมีกำหนดเปิดให้เล่นแบบ Open Beta ในวันที่ 18 มิถุนายนนี้ครับ ใครที่ยังคิดถึงเกมนี้ก็ตามไปลงทะเบียนรอกันไว้ได้เลยนะครับ ปิดท้ายด้วยเกมจากการ์ตูนดังอย่าง One Punch Man ครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีก IP ชื่อดังครับที่มาในแนว Turn Based เช่นเคยครับ โดยตัวเกมเนี่ยมีภาพแล้วก็เอฟเฟกต์ที่ค่อนข้างสวยครับ ดูแล้วคงไม่พ้นที่ต้องจัดทีมอัปเกรดตัวละครออกตะลอนเนื้อเรื่องปิดท้ายด้วยการ PVP ตามโมเดลของเกมแนวนี้แน่นอน ซึ่งตัวเกมเนี่ยยังคงอยู่ในช่วงพัฒนาครับ และคาดว่าจะเปิดตัวทางประเทศจีนให้ได้ลองก่อนใครๆเร็วๆนี้ ส่วนตอนนี้ก็เปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าบน TapTap กันแล้วครับ ยังไงติดตามอัปเดตเอาไว้ให้ดีๆครับสำหรับแฟนๆการ์ตูนเรื่องนี้ก็ได้เตรียมไปมันกันอย่างแน่นอน ก็ครบทั้ง 10 เกมมือถือฟอร์มยักษ์น่าเล่นที่จะเปิดให้บริการในเร็ววันนี้ครับ ใครรอเกมไหนคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดกับเกมเด็ดเกมดัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ